คนเรามีสมองสองมือเท่าทางกัน แต่ที่ต่างกันนั้นคือความฝันที่คาดไว้ อยากให้เธอลงมือและขีดเขียนมันด้วยหัวใจ มันไม่มีอะไร จะได้มาอย่างง่ายได้
จดแจ้งเป็นเครือข่ายวัฒนธรรม ซึ่งจะมีกลุ่มองค์กรเครือข่ายต่างๆ มาจากภาคส่วน ต่างๆในในจังหวัดนะคะ ซึ่งจะมีทั้งเดิม และเพื่อยืนยันความเป็นอยู่และณวันนี้นะคะก็ก็มีเครือข่าย ที่ที่ยังคงอยู่นะคะ ของสภาวัฒนธรรมระดับตำบลนะคะที่ที่ได้มาร่วมประชุมในวันนี้ก็มีกันอยู่สามเครือข่ายดังที่ คุณลุงสมนึกได้แจ้งไว้นะคะ
ก็อยากจะเล่าให้หมดแล้วกันนะครับของเรานี่มันเป็นเป็น เป็นพหุเวลาคิดเราเราคิดทางเราเองก็ไม่ได้แต่คิดรวมกันก็บางทีมันเล็กเกินไปอะไรแบบนี้ครับในเขตเทศบาลมีประธานชุมชนอยู่สามสิบห้าชุมชน นะครับถ้าดูคำสั่ง ดูคำสั่งที่ที่พี่เสนอมาเมื่อปีห้าห้าเก้า ห้าเก้านี่ จะพยายามที่จะนำจะนำจะนำ คนเข้ามา น้องธีรยุทธ์ณอ่อนเป็นรองประธานสภาคนที่สองนะครับแล้วก็อาจารย์กิติเป็นประธานชุมชน มาอยู่โซมะสรา ยุทธม็อกแล ยาซะอุเซง มาซอและวาแมสุนคิปฟีเจมัต กัสมาแก้วขาว สมโชติเสาสีอ่อน ต่อไปนี้ เราจะทำกันยังไงให้ให้ ให้ ให้สภาวะธรรม ตำบลบางนาคมันแข็งขึ้น เราทำมาตั้งแต่อายุหกหกสิบกว่าๆตอนนี้เจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะ
กิจกรรมต่างๆที่จะมาส่งเสริมในตำบลบางนาคเนาะ จริงๆผมเองภูมิลำเนาอยู่อำเภอตากใบแต่ว่าผมพักอยู่ที่บ้านพักราชการนะครับที่ การยางแห่งประเทศไทย ก็อยู่อยู่อยู่ในเมืองมามาโดยตลอด
นั่งมึนอยู่บ้างว่าเรามีหน้าที่ทำอะไรถ้าเรารู้บทบาทเรารู้หน้าที่เราก็แสดงถูก ครับคือเขาให้แสดง เป็นผู้ร้ายเราไปแสดงเป็นพระเอกก็ไม่ถูกต้อง เออเราเราก็จะได้แสดงบทบาทหน้าที่แล้วก็เราต้องรู้ระเบียบว่า คณะกรรมการนี่มีกี่คน การเลือกจากไหนมั่งมีบทบาทหน้าที่ทำอะไรบ้าง แล้วก็สิ่งสำคัญเราก็รู้แล้วว่ามีเงินแปดหมื่น กี่หมื่นนะก็หกหมื่นผมเพิ่มให้สองหมื่น
หกหมื่นหกหมื่นเจ็ด
ใช่ไหมเราทำอย่างนี้ครับแต่ถ้าว่าไม่มีเบี้ย เสียงดังก็ทำไม่ได้ เสียงดังแต่ไม่มีเบี้ย ถ้ามีเบี้ยแล้วไม่มีเสียงก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
คณะกรรมการสภาวัฒนธรรมระดับตำบลชุดใหม่เลยค่ะ ซึ่งก็แล้วแต่ที่ประชุมค่ะ แล้วแต่มติที่ประชุมค่ะ
จริงงานมันไม่หนักหรอกแต่ว่ามัน เอ่ออยู่ที่เราคิดเราทำ ไม่ใช่ว่าเรามาเป็นปีเดียวหกหมื่นหมดก็เพิ่นว่า
หนึ่งคน
อย่างที่
เหรัญญิก นายทะเบียนนายทะเบียนนี่จะมี หน้าที่ในการจดบันทึกอะไรต่างๆนะคะอ่าค่ะแล้วก็ปฏิคม
นายทะเบียนนะ สวัสดีคม
ค่ะอ่าอันนี้จะเป็นเหมือนประชาสัมพันธ์นะคะค่ะแล้วก็ฝ่าย หน้าที่ตำแหน่งจัดหาทุนค่ะ
อ่า
และตำแหน่งนิติกร
อ่าโอ้
ค่ะ ตำแหน่งแผนงานวิชาการและกิจกรรมอันนี้จะดูแลเรื่องเรื่องยุทธศาสตร์การวางแผนโครงการกิจกรรมค่ะซึ่งจะให้มีครบตามกรอบนี้ก็ได้หรือถ้าถ้าไม่ครบจริงๆค่ะจะต้องมีในสี่ตำแหน่งแรกค่ะตั้งแต่ประธานรองประธานเลขานุการและก็เหรัญญิก
รองประธานเอรัญญิกปฏิคม เอาในในฐานะเป็นประธานขอขอวางกรอบไว้อย่างนี้แล้วกันนะ
ค่ะ
เอ่อถ้าไม่มีใครคัดค้านถ้าใครมาประชุมเทคนิคจำได้นะยุทธนะบอกว่าถ้าใครมาประชุมตรงนั้นแหละเป็นกรรมการตรงนั้นแหละฉะนั้นเมื่อยุทธมาวันนี้โทษไปแล้วลงไปแล้วทีนี้ขอ ขอนะโอเค ทุกคนยกมือนะ
หักคอหักคอรองบนเลย
เอาต่อไปแล้ว
ตามมติที่ประชุมนะคะ ซึ่งก็จะได้มาซึ่งคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมระดับตำบลชุดใหม่นะคะซึ่งประกอบไปด้วยนายธีรยุทธ์เนื้ออ่อนนะคะเป็นประธานสองนายจรินทร์พรหมดำรองประธาน คนที่หนึ่ง นายสมโชติเสาอ่อนเป็นเลขานุการ
เสาสี่อ่อน
เสาสีอ่อนขอประทานโทษค่ะเป็นเลขานุการ
เสาอ่อนมาแล้วเรียบร้อย
บ้านเรา
นายมูฮัมหมัดซอบรีมะหลง เป็นเหรัญญิกค่ะ และนายกัสมาแก้วขาวนะคะเป็นนายทะเบียนค่ะซึ่งก็จะมี
อ๋อต่อ ต่อไปก็ลุกอันนี้เลย
ค่ะ
กิติสิริประวัน
อันนี้
ขีดเลยเป็นกรรมการนะ
ค่ะก็จะมีนายกิติสิริไพวันนะคะเป็นกรรมการ
อืมขีดเข้ามาคนหนึ่งเอาต่อไป
ค่ะแล้วก็
ต่อไปก็มีมาอยู่โซะมาอยู่ใช่ไหมโอเคกรรมการ
แต่ละอำเภอในการประชุมครั้งต่อไปแต่ละตำบลนะ ก็ยังไงก็ขอบพระคุณ ทุกท่านที่ได้ช่วยสืบโชติที่ช่วยผลักดัน ขึ้นมารับภาระอีกตรงนี้ มาเป็นประธาน
อันทรงเกียรติ
ประธานอันทรงเกียรติใช่ไหมของ
อ่าใช่
สภาวัฒนธรรมระบบระบบตำบลระดับตำบลนะตำบลบางนาค ก็ มารับเป็นประธานแล้วก็ฝากท่านช่วย เป็นกรรมการแล้วก็ช่วยทำงานประสาน วัฒนธรรมของจังหวัด ทีนี้ในส่วนการทำงานระหว่าง ระดับตำบลกับอำเภอ คงจะต้องผ่านระดับ วัฒนธรรมจังหวัดเจ้าหน้าที่เขาคอยประสานงานให้ ส่วนในกิจกรรมของตำบลบางนาคที่ที่เราอยู่ตรงนี้ก็คงจะมีกิจกรรมต่อไป เพื่อจะได้ไม่ห่างหายไปเหมือนที่ผ่านมาไม่งั้นถ้าเราไม่มีกิจกรรมไม่มีอะไรทำเนี่ย ทุกคนจะไม่มีบทบาทแล้วก็จะไม่ได้มารวมตัวกัน ถ้าเรามีกิจกรรมอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งสองอย่างในแต่ละปีอย่างน้อยเรามีบทบาทอยู่ว่าในเขตที่เราอยู่ ให้มีกัน ก็คงจะว่ามีงานด้านต่อไปก็คงจะฝากทางวัฒนธรรม ให้แจ้งเข้ามาว่าเรียนเชิญให้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริม วัฒนธรรมในเขตพื้นที่เรามีอะไรดีๆบ้างอย่างพี่สมมึกแกก็มีมโนราจะเราส่งมโนราเข้าไป
อืม ตังอยู่ตัง
แสดง สักหน่อยในงานหรือว่าศิละอะไรทำนองนั้นนะในเชิงวัฒนธรรม เพราะที่ผ่านมาผมก็คุกคีอยู่ตรงนี้ก็นานพอสมควรช่วยเหลือทางวัฒนธรรมอยู่
นักร้องมีอยู่แล้วไม่เป็นไร มีนักร้องอยู่แล้ว
แต่วันนี้ขึ้นมาเป็นของบางนาคก็โอเค ถ้าทุกคนช่วยทำงานก็คิดว่า คงจะไม่เงียบเหมือนที่ที่ผ่านมาครับ ครับวันนี้ก็ คงจะแค่นี้และขอปิดการประชุมไว้สำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
โอเค อ่า